ทุกอิริยาบถ
แล้วเรือเข้าไปถ้ำนี่
เย็นเนี่ยใส่เสื้อ
ข้างในเขารัฐบาลเขาไม่ให้ติดไฟนะครับเพราะว่า เป็นถ้ำที่มีนกเยอะอยู่เยอะเลยนะครับ
นกอะไรนะคะ
นกนางแอ่นนะครับ มีรังนกเลยนะข้างใน
พอดีเลย
เขาไม่ให้ทำไฟอยู่ข้างในเพราะว่าเดี๋ยวนกมันตกใจก็บินออกมา
แล้วเราถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้ไม่เป็นไร แต่ว่ามืดๆอยู่
โทษนะครับ ถ่ายปากถ้ำหน่อยนี่เรากำลังจะเข้าถ้ำแล้วนะ
แมงคอสีสวย
เดี๋ยวเข้าไปถ้ำก็ได้ยินเสียงนกเยอะเลย
แมงคอสีสวย
นี่ไง ไม่หมด
นี่อะไรเจ๊ เจ๊ว่าอะไรนะเมื่อกี้ อะไรงอนๆอะไรเจ๊เมื่อกี้
มีไฟฉายให้ใช่ไหม
อันนี้มันเป็นธรรมชาติเลยเหรอ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ไม่ได้ระเบิดเลยนะ
ธรรมชาติ
เราจะเห็นไหมเนี่ย
เขาไม่ให้ติดไฟครับเพราะว่าติดไฟไล่นกออกไปเลย
อ๋อติดไฟแล้ว
แล้วเราจะเห็นอะไรอ๋อเราลอดถ้ำเฉย
ถ้าปิดไฟแล้วนกมันจะออกหมด
นี่ไง ขาวเหรอ
เย็นนะ อันนี้ออกซิเจนเต็มที่เพราะมันโล่ง
มันคือถ้ำที่ลอดเขาอะนะเขามันเยอะมันก็เลยมีจุดที่นั่นได้
เนี่ยขาออกผ่านจากบันไดสะพาน ดีรอดออก โอเคดี
สวยสวย
เหมาะมากรูนี้เหมาะ เข้าใจ
คุณสมศักดิ์
ได้
คุณสมศักดิ์นี่ดอกอะไรอ่ะ
ได้เจอเพื่อเจอ
ดอกท้อครับ
สีชมพูเนี่ยเหรอ
สวยสวย
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงเกาะดอกท้อนะครับเคยดู หนังมังกรหยกไหมครับ
อ๋อ
หนังมังกรหยกอ่ะเข้าไป ล่องเรือเข้าไปถึงข้างในมันจะมีเกาะดอกท้อไง
กุ้ยเจ๋งเอี้ยกล้วย
กุ้ยเจ๋งใช่
กุ้ยเจ๋งเอี้ยกล้วย
เพิ่งเยซื้อ
เกาะดอกท้อ เกาะดอกท้อนี่ดอกท้อที่นี่คือมันจะออกดอกทั้งปีหรือว่าไม่มีลูกนะครับ
ลงมาแน่เลย
นี่ออกดอกทั้งปีนะฮะเขาเรียกว่า
เอามั่งใช่ไหมล่ะ